คลินิกทันตกรรมเซนต์ปอลสาขาอุดรธานี สี่แยกสถานีรถไฟ ตรงข้ามตลาดปรีชา โทรศัพท์ 042 343 105 088 747 0369
หลังจากที่เราทราบกันแล้วนะคะว่ารากเทียมน่ะมีกี่ประเภทตอนนี้ค่ะอยากรู้เพิ่มเติมค่ะคุณหมอคะอยากทราบว่าระหว่างรากเทียมกับฟันปลอมเนี่ยนะคะแตกต่างกันยังไงคะ
ค่ะยินดีค่ะคุณเจี๊ยบรากเทียมกับฟันปลอมนะคะจริงๆรากเทียมเนี่ยเราจะบอกว่าจริงๆก็คือฟันปลอมชนิดหนึ่งค่ะคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเป็นฟันปลอมที่ เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะเหมือนฟันจริงมากเท่านั้นเองนะคะคราวนี้เรามาดูเขาการแบ่งประเภทของฟันปลอมง่ายๆก่อนนะคะในเบื้องต้นเนี่ยก็คือตัวรากเทียมซึ่งตัวรากจะมีรากฝังลงไปในกระดูกจำลอง
ค่ะ ค่ะ
แบบของรากฟันจริงใช่ไหมคะแล้วก็ฟันปลอมติดแน่นอีกชนิดหนึ่งก็คือสะพานฟันค่ะคุณเจี๊ยบแต่สะพานฟันต้องกรอฟันด้านข้างให้เป็นซี่เล็กๆนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปเป็นครอบ3อันเชื่อมกันเป็นลักษณะสะพานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ข้อเสียก็คือว่าเมื่อกรอฟันด้านข้างให้เล็กใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้งานไปเนี่ยอาจจะมีการผุใต้ฟันซี่ที่เรากรอก็ได้
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วชนิดสะพานฟันเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงคืออาจจะใช้ได้สัก5ปี6ปีก็อาจจะต้องมาเปลี่ยนแล้วก็อีกชนิดหนึ่งคือเป็นฟันปลอมแบบที่ถอดได้ทั่วไปอันนี้ปัญหาเราก็ทราบอยู่แล้วคือ1ใหญ่เกินไปเทอะทะส่วนมากเราจะไม่ค่อยอยากใส่กันนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้รากเทียมก็เลยจะมาแก้ปัญหาของฟันปลอมทุกชนิด
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่คนนิยมมากในปัจจุบันนี้ค่ะคุณเจี๊ยบ